สวัสดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้องสวัสดีเช้ามื้อวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม มื้อนี้ทิพย์กับทีมงานกะสิได้เตรียมโตแล้วก็เดินทางไปนอนอยู่ที่บ้านดอนม่วง เพื่อไปเตรียมเนาะสำหรับพิธีมอบรับอาคารเรียนหลังใหม่ก็คือโรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านดอนม่วงเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตนั่นเองพี่น้อง ที่จริงก็ได้เตรียมเครื่องเตรียมของตั้งแต่มื้อวานนี่แหละไปตลาดแล้วก็เตรียม เจียวหอมไว้ตั้งแต่มื้อคืนนี้แหละพี่น้องแล้วมื้อนี้เราก็สิได้มารวมโตกันแล้วก็ไปเอาเครื่องอยู่ตลาดขึ้นรถอีกแล้วก็เดินทางไปพักอยู่ที่ดอนม่วงพู้นแล้วมื้ออื่นทิพย์ก็อาจจะบ่ได้ลงวิดีโอเนาะในมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่พี่น้องเพราะว่าพักอยู่พุ่น <laughs> แล้วก็มื้ออื่นก็ยังน่าจะได้พักอยู่พุ่นอีกเพราะว่ามื้ออื่นเป็นมื้อที่เปิดงานแล้วก็มีหมอลำเรื่องพร้อมเนาะพี่น้องเพื่อเบิ่งหมอลำเรื่องแล้วก็คือสิได้พักอยู่ดอนม่วงอีกจึงเดินทางกลับบ้านมาในมื้อวันที่ยี่สิบแปดนั่นเองพี่น้อง ซึ่งในคลิปนี้เนาะทิพย์ก็อยากมาตอบหรือว่ามาเว้าเพิ่มเติมเนาะสำหรับเรื่องซ่อมรถของทิพย์หลังจากที่ทิพย์ได้เอาคลิปซ่อมรถลงไปเนาะพี่น้องก็มีหลายคนที่คอมเมนต์กันเข้ามาโดยเฉพาะก็แนะนำสำหรับเรื่องซ่อมรถหรือว่าเรื่องการรักษาบำรุงรถนั่นแหละพี่น้องซึ่งมีหลายอย่างที่ทิพย์ก็ <laughs> บ่ฮู้ก็มีได้ที่พี่น้องแนะนำมาเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะเว้าถึงเรื่องเหล่านี้ทิพย์ก็อยากย้อนกลับไปก่อนเนาะสำหรับรถคันนี้ที่ทิพย์ได้มานี่ตอนนั้นรู้สึกว่าสิซื้อรถคันนี้หรือว่าเอารถออกจากห้างมานี่ในวันที่เก้าเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดพี่น้องอาจจะได้ยินเสียงหมูหน่อยเนาะ <laughs> หมูหมาเป็ดไก่พี่น้องเพราะว่าตอนช่วงนี้เป็นช่วงเช้าเนาะทีมงานอันน้องๆเพิ่นกำลังเกือหมูเกือไก่อยู่พี่น้องกะสำหรับรถคันนี้เนาะที่ได้ซื้อในท้ายเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดพี่น้องแล้วก็ทิพย์ก็บ่ได้จ่ายแบบเงินสดเด้พี่น้องก็ได้จ่ายแล้วก็ผ่อนมาเนาะจ่ายส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วทิพย์ก็ผ่อนซึ่งราคารถคันนี้ทั้งหมดแล้วแม่น สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ที่จริงเพิ่นตั้งราคา ห้าแสนห้าหมื่น นี่แหละแล้วก็ต่อเอาพี่น้อง <laughs> ต่อเอาเนาะแต่ว่ารถคันนี้ก็สภาพบ่ได้ใหม่ดอกพี่น้องตอนที่ไปเบิ่งหั้นละแม่นตอนนั้นบ่ได้ตั้งใจไปซื้อรถเนาะเพราะว่าที่มันมีรถอีกคันหนึ่งที่ซื้อก่อนก็คือเป็นรถ Hyundai นั่นเองพี่น้องแล้วพอดีน้องชายเพิ่นละอยากไปแก้มันแล้วเพิ่นก็เลยแบบว่าเออให้ทิพย์ซื้อรถคันใหม่ได้บ่เพิ่นอยากขอรถคันนั้นไปแก้มันเนาะซึ่งตอนนั้นรถคันนั้นทิพย์ก็ได้จ่ายเงินหมดแล้วเนาะทิพย์ก็เลยแบบบ่อยากมีหนี้ใหม่หั้นน่ะเพราะว่าถ้าทิพย์เอารถคันนั้นให้เพิ่นทิพย์ต้องไปซื้อรถคันใหม่แล้วทิพย์ก็ต้องหาเงินมาซื้อรถคันนั้นหรือว่ามาแบบต้องจ่ายผ่อนอีกหั้นนะก็เลยแบบบ่อยากบ่อยากซื้อใหม่ก็เลยบอกน้องชายว่าคันอยากได้ก็ไปผ่อนเอาอยู่ร้านเนาะหลังจากนั้นเพิ่นก็ให้ทิพย์พาไปหารถก็พาไปที่ศูนย์รถบ่อนที่ทิพย์ซื้อรถคันก่อนหั้นแต่ว่ามันบ่มีรถในช่วงนั้นหั้นเนาะ หลังจากนั้นก็ไปซอกแถวห้านแถวหยังหั้นนะพี่น้อง แล้วมันพอดีมีรถคันหนึ่ง แต่รถคันนั้นหั้นมันเป็นรถที่แบบประกอบมาหั้นนะ หัวก็ยี่ห้อหนึ่ง หลังก็ยี่ห้อหนึ่ง อ่า ช่วงล่างก็ยี่ห้อหนึ่ง แบบแต่ละอันมาประกอบกันหั้นนะ แล้วตอนนั้นพอดีแบบเขาสิขายหั้นแปดสิบแปดล้านเนาะรถคันนั้น แล้วน้องชายก็แบบเออบ่มีทางเลือกแล้ว เพราะว่าเพิ่นอยากไปแก้มันเนาะ ในช่วงนั้นพอดีแบบคนแก่มันหลายแล้วได้เงินหั้นนะ เพิ่นก็เลยอยากไปแก่ แล้วพอดีแบบทิพย์มีรถคันนั้นเพิ่นก็เลยว่าเอออยากได้รถคันนั้นไปแก่ <laughs> ในเมื่อเอื้อยบ่ให้แล้วก็เลยไปหารถคันนั้นก็เพิ่นว่าสิเอาแล้วมันบ่บ่ดีปานใดแต่ว่ามันจำเป็นนะเพิ่นอยากได้ ทีนี้ทิพย์ก็เลยว่าเอ้าคันว่าสิเอารถคันนี้แท้ๆทิพย์ก็สิเอารถทิพย์นี่ให้เพิ่นในราคาแปดสิบแปดล้านหั้นเนาะ แล้วก็ทีนี้ก็เลยเป็นทริปที่ต้องไปหารถคันใหม่ในมื้อนั้น ที่จริงบ่ได้ตั้งใจว่าสิไปซื้อรถคันนี้เด้พี่น้อง ก็คือแบบพาน้องชายไปหารถหั้น ในเมื่อหารถบ่ได้ทิพย์ก็เลยต้องยกรถของทิพย์ให้น้องชาย แล้วก็ทิพย์ก็ไปหารถคันใหม่ เพราะว่ารถวีโก้นี่ก็สิหาง่ายกว่ารถของน้องชายอยากได้หั้นนะพี่น้อง ก็หลังจากนั้นเนาะทิพย์ก็ไปเบิ่งรถ ไปเบิ่งหั้นอยู่ที่ห้างที่ไปเบิ่งนี่เป็นห้างที่ใหญ่ที่สุดในสะหวันนะเขตเนาะ แล้วก็รถรุ่นนี้หรือว่ารถที่ราคาถูกที่สุดในห้างในขณะนั้นละแม่นมีสองคัน ก็คือมีคันสีขาวนี่กับคันสีทอง ซึ่งคันสีทองหั้นละแม่นก็แบบสภาพก็สิใหม่กว่านี้หน่อยหนึ่ง ก็หลายเติบอยู่เนาะ ก็คือแบบสีน่ะเป็นสีเดิมพี่น้อง แต่ว่ารถคันนี้ละแม่นตอนนั้นหั้นมันบ่ได้เป็นแนวนี้เด้พี่น้อง ตอนทิพย์ถ่ายลงหั้นทิพย์ก็บ่ได้แบบถ่ายละเอียดให้เบิ่งเนาะ ก็คือแบบโปกหมดแต่ละบ่อนแต่ละบ่อนคล้ายๆเป็นรถเก่าที่เพิ่นจะมาเฮ็ดสีใหม่หั้นนะ แต่ว่ามันมีแต่สองคันในช่วงนั้น และทิพย์หั้นบ่มักสีทองเนาะ ทิพย์หั้นมักสีขาว เจ้าของร้านหั้นว่าคันอยากเอาแท้ๆก็ให้แนะนำให้เอาสีทองเนาะเพิ่นว่า แต่ทิพย์หั้นบ่มัก <laughs> บ่มักสีทอง แต่ว่ามันก็ใหม่เดะ ก็คือสิแม่นเพิ่นคิดว่าถ้าแบบทิพย์ซื้อไปรถคันนี้น่าจะมีปัญหาสีทองน่าจะโอเคกว่าเนาะ เพิ่นเลยแนะนำให้เอาสีทองหั้น เจ้าของร้าน แต่ว่าทิพย์หั้นอยากได้สีขาวเนาะ เพราะทิพย์หั้นมักสีขาว มีสีขาว สีแดง สีดำเนาะที่ทิพย์มักสำหรับรถหั้นนะพี่น้อง ก็เลยแบบถูกคันนี้ ถูกใจคันนี้ เฮ็ดจั่งใดก็สิเอาคันนี้เนาะ ตอนนั้นเพิ่นกำลังขัดสีอยู่เลยเดะพี่น้อง มีเจียหนังสือพิมพ์ติดอยู่หั้นน่ะ แต่ก็มัก เฮ็ดจั่งใดก็มักเนาะ ก็เลยว่าเลือกคันนี้มานั่นเองพี่น้อง ซึ่งตอนนั้นที่ไปวางดาวน์รถคันนี้ก็คือแบบ ตอนนั้นก็น้องชายเพิ่นก็จ่ายส่วนใดส่วนหนึ่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มีแบบเงินอันน่ะ YouTube แล้วก็มีเงิน เอฟ ซี ช่วยเพิ่นที่ที่จะเฮ็ดบ้านอิหยังหั้นนะ แล้วเพิ่นก็เลยแบบเอาตัวนั้นมาถอกให้ทิพย์บางส่วน แล้วก็เป็นเงินอ่าเก็บของทิพย์แหน่ แล้วก็มี เอฟ ซี ช่วยมาแหน่เนาะไปถอก หลังจากนั้นก็ผ่อนมาพี่น้องจนจนหมดหั้นแหล้วเนาะ อันนี้ก็คือสำหรับรถคันนี้ได้มาในราคา สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทพี่น้อง อันนี้คือราคาซื้อออกมาเนาะ หลังจากนั้นก็คือที่พี่น้องได้เห็นนำกันหั้นแหละว่าทิพย์ซ่อมหยังแหน่เนาะพี่น้อง โอ้ย <laughs> ย้อนกลับไปแล้วจักสิไห้จักสิหัวดีพี่น้อง เพราะว่า คือแบบเราก็บ่เคยมีรถแหน่ แล้วก็อีกอย่างเราก็เลือกรถบ่เป็นแหน่ แล้วก็ในการบำรุงรักษารถดูแลรถนี่ก็บ่ บ่ บ่รู้เนาะ เพราะว่าคนบ่เคยมีรถมีมาก่อนเด้พี่น้อง แล้วก็รถคันนี้หลังจากออกมาเนาะ ตอนนั้นรู้สึกว่าเปลี่ยนยางนี่ก็สองเทื่อ แล้วก็เปลี่ยนแอร์ คอมแอร์รถ ลูกหมากนี่เปลี่ยนหลายเทื่อเลย แล้วก็โช้ค โช้คนี่ก็เปลี่ยนเนาะ โช้คข้างหน้า แล้วก็อิหยังหลายๆอย่างเนาะ บ่จื่อแล้วพี่น้อง แต่ว่าตอนนั้นที่ทิพย์จื่อได้ ปีที่แล้วนี่ทิพย์จ่ายสำหรับซ่อมแปลงรถคันนี้ไปอยู่ประมาณ สองแสน กว่าบาทเนาะ เพราะว่าจ่ายหั้นส่วนหลายหั้นประมาณ สองหมื่น ขึ้นเนาะ จ่ายแต่ละเทื่อ สองหมื่น สองหมื่น สามหมื่น จ่ายทุกเดือนทุกเดือน มายิกมาย่อยอีกเนาะ หลังจากนั้นทิพย์ก็บ่ได้จดอีกเลยพี่น้อง เพราะว่า <laughs> มันสิเกินค่ารถนะพี่น้อง ก็เลยแบบก็บ่ได้จดไว้เนาะ เพราะว่าเราจ่ายหลายอีหลีสำหรับรถคันนี้ เห็นตอนนั้น ตอนนั้นเนาะ ตอนที่แบบรถเสียใหม่ๆหั้นนะ มี เอฟ ซี ว่าอยากให้ทิพย์น่ะไปเทิร์นเอาคันใหม่ซะ หรือบ่ก็ขายออกแล้วเอาคันใหม่เนาะ บางคนก็ว่าอยากให้ทิพย์ซื้อแบบออกห้างเลย บ่ต้องซื้อมือสองเนาะ แต่ว่าด้วยกำลังด้วยความสามารถที่ ที่จ่ายส่ำใดจั่งสิไหวนะพี่น้อง ทิพย์ก็เลยแบบเอาส่ำที่ตัวเองพอไหวเนาะ เพราะว่าบ่มีไผอยากได้รถมือสองดอกพี่น้อง บ่มีไผอยากได้รถที่มันสภาพบ่ดีเนาะ ไผก็อยากได้รถใหม่ๆ รถแบบซื้อมาแล้วบ่ต้องมีปัญหา แต่ว่าด้วยฐานะทางการเงินของเรา เราก็ได้ส่ำนี้มาแหละพี่น้อง แต่ส่ำนี้ก็อีหล้าอีเหลือเลยเดะนี่ ตอนนั้นหลังจากที่มันมีปัญหาเนาะ ทิพย์ก็แบบได้จ่ายไปประมาณแสนบาทแล้วเนาะในการซ่อมรถคันนี้ ก็คิดว่ามันสิดี ทิพย์ก็เลยบ่ได้เทิร์นคันใหม่เนาะตอนนั้น ตอนนั้นล่ะซื้อได้ประมาณจักสามเดือนนี่เนาะ ที่ว่าไปถามเพิ่นว่าถ้าเทิร์นคันใหม่นี่เพิ่นไล่จั่งใด ก็คือเพิ่นไล่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทิร์นเอาคันใหม่ในตอนนั้น แต่ถ้าขายคืนเข้าร้านเลยเพิ่นว่าลด สาวเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่บ่รู้ว่าถ้าเอาไปเทิร์นตอนนี้นะเพิ่นสิลดจักเปอร์เซ็นต์บ่รู้ <laughs> อันนี้บ่รู้แล้วพี่น้อง ก็คือสิลดหลายแล้วบ่ มันซื้อมานี่ก็ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เอ้ย สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง อันนี้ก็สิ สิเข้าสองปีเดะ ฮอดเดือนหน้านี่ก็เข้าสองปีแล้วพี่น้อง วันที่เก้านี่เนาะ ก็บ่รู้ว่าราคามันสิคือเก่าบ่ เบิ่งก่อน บางทีทิพย์ก็สิเอาลองไปถามร้านเบิ่งว่าเขาลดเท่าใดเนาะ ถ้าอยากเปลี่ยนคันใหม่อีหลี <laughs> แล้วก็มีช่วงหนึ่งเนาะที่ทิพย์เอารถไปเจิมอยู่ที่วัดภูเขาควาย หรือว่าอยู่นำพระอาจารย์คำแดง พี่น้องยังจื่อได้บ่ตอนนั้นพระอาจารย์ท้วงว่า รถคันนี้หั้นนะ มันสิဆောทิพย์ไปหน้า แปลงจั่งใดก็บ่เซาเนาะ เพิ่นว่าตอนนั้น แต่ตอนนั้นก็ยังแบบว่า เอ๊ะ แปลงมาหลายแล้ว แสนปลายกว่าบาทแล้วเนาะตอนนั้น ก็รู้สึกว่ามันน่าจะใกล้ๆหมดแล้วมั้ง ทิพย์ก็เลยแบบลังเลลังเลแหละพี่น้อง ก็เลยแบบว่าบ่ได้ขายรถคันนี้ออก หรือว่าบ่ได้เทิร์นเอาคันใหม่ เพราะว่า บ่ <laughs> ที่จริงหั้นนะ บ่ได้เสียเงินค่า บ่ได้เสียดายเงินค่าซื้อเดะพี่น้อง แต่ว่าเสียดายเงินค่าแปลงกับเวลาที่เราแบบทุ่มเท เวลาที่ไปแปลงแต่ละเทื่อนี่ทิพย์บ่ค่อยได้ปะรถเนาะ ส่วนหลายจะอยู่กับรถตลอด เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าคือแบบ หนึ่งก็คือเป็นห่วงรถนั่นแหละ สองก็คือแบบว่าก็อยากเบิ่งขั้นตอนอิหยังเวลาแบบเขาเจ้าแปลง แปลงอิหยังจั่งใด อย่างน้อยนะเราบ่รู้ว่าเพิ่นใส่อิหยังให้เราม้างอิหยังออก แต่อย่างน้อยถ่ายวิดีโอไว้เนาะ อย่างน้อยก็มี เอฟ ซี ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องรถก็ยังแบบ เออ บอกทิพย์ได้ว่าอันนี้ อันนี้จั่งซี้ จั่งซี้ ประมาณนี้หั้นนะพี่น้อง อันนี้ก็คือสำหรับเรื่องรถของทิพย์เนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง แบบ <laughs> หลายคนแนะนำมาตลอดเนาะให้เปลี่ยนคันใหม่ ให้เทิร์นคันใหม่ ให้ใช้ซื้อคันใหม่ แต่ว่าทิพย์คือยังรักษารถคันนี้ไว้หั้นนะ เสียดายพี่น้อง เสียดายเงินที่แปลงไปเนาะ ก็คิดว่ามันน่าจะใกล้ๆดีแหล้วพี่น้อง อ้าว มีเสียงรบกวนมาแล้ว อีจัง เออ ลิ้นนำกันเด้อ นี่นี่จังหน่อยไปเวียกนำป่านี่ นี่นี่อย่าให้ อย่าให้ ป่าอัดวิดีโออยู่นี่ อ่ะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับ เออ เออ เดี๋ยวไปลินรถอยู่เฮือนไป ไป ป่าอัดวิดีโอก่อน อ่ะ เด็กหน่อยมาพี่น้องล้านมาเนาะ อันนี้ก็คือสำหรับที่ไปที่มาของรถคันนี้พี่น้อง ซึ่งถามว่าซ่อมอยู่ไสแหน่เนาะ สำหรับคนที่เขามาติดตามใหม่ <laughs> ซ่อมแต่เหนือต่อใต้แหล้วพี่น้องเนาะ ยังบ่เลือ ยังบ่ได้ซ่อมแต่ทางเหนือของลาวเนาะ อย่างเช่นหลวงพระบางทางพู้นไป เพราะว่าบ่ทันได้เอารถไป แต่ว่าอยู่ Vientiane นี่ซ่อมแล้ว ท่าแขก ท่าแขกนี่บ่แน่ใจเนาะ สะหวันก็ซ่อมแล้ว อยู่ปากเซก็ซ่อมแล้วเนาะ ลงฮอดใต้พู้นนะ <laughs> ซ่อมไปหมดทุกบ่อนแล้วพี่น้องสำหรับรถของทิพย์เนาะ อ่า อันนี้ก็สำหรับที่ว่าที่ไปที่มาที่ทิพย์ได้รถคันนี้มาเนาะ แล้วก็สำหรับที่พี่น้องแนะนำมาในมื้อนั้นเนาะ ก็คือ อันอิหยังลูกหมากหั้นนะพี่น้อง เห็น เอฟ ซี ส่งมาทางข้อความแหน่ แล้วก็คอมเมนต์มาแหน่เนาะว่าเวลาที่เปลี่ยนลูกหมากหั้นนะ ต้องได้เปลี่ยนเป็นชุดเนาะ เป็นชุดก็คือสองข้าง แล้วทิพย์หั้นบ่รู้เลยว่ามันต้องเปลี่ยนสองข้าง คิดว่ามันเพข้างใดก็เปลี่ยนข้างนั้นนะพี่ พี่น้อง แล้วทีนี้ก็เลยแบบทิพย์ก็ถามแบบ ถ้าที่เปลี่ยนตอนนี้มันยังทันอยู่บ่พี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็หลายมื้อเดะ น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละเนาะ ประมาณเจ็ดวัน เจ็ดวันกว่าแหละ มัน มันยังสิทันอยู่บ่ ตอนนั้นทิพย์ก็ถาม เอฟ ซี แต่ว่าเพิ่นว่าก็ตอนนั้นประมาณ สองสาม มื้อที่เปลี่ยนมาเนาะ เพิ่นแนะนำให้ไป ไป เพิ่นแนะนำให้เปลี่ยนเป็นคู่หั้นนะ แต่ว่า ตอนนั้นเพิ่นว่าคันสิเปลี่ยนมานะมันก็สิเสียเวลาเนาะ ก็ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็เลยแบบใช้รถมาเรื่อยๆก็เลยบ่ทันได้เปลี่ยนหรือว่าถ้าทิพย์ได้เปลี่ยนไปแล้วต้องเปลี่ยนทั้งซองบ่ แล้วมันมีตัวใดแหน่พี่น้องที่ต้องได้เปลี่ยนทั้งสองชุดหั้นเนาะ อันนี้สำหรับที่พี่น้องได้แนะนำมาอ่าส่วนหลายและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับล้อเนาะที่พี่น้องแนะนำมาหั้นส่วนหลายเป็น Bridgestone เนาะแล้วก็ Bridgestone นี่ก็เป็นยี่ห้อที่ทิพย์เล็งไว้คือกันเนาะซึ่ง มื้อนั้นหั้นว่าสิผู้หนึ่งเพิ่นแนะนำให้เปลี่ยนซองเนาะแต่ว่าอันมื้อต่อมาแล้วทิพย์เขาอะนะเพิ่นแนะนำให้เปลี่ยนสีตีนจึง ได้รับ การประกันเพราะว่ามันสิสลับล้อได้เพิ่นว่าคันเปลี่ยนซองตีนมันสลับล้อหน้าหลังบ่ได้เด้ก็เลยแบบเพิ่นบ่ได้รับประกันแต่ก็เปลี่ยนได้มื้อนั้นก็เลยแบบ เอ๊ะเปลี่ยนดีหรือบ่เปลี่ยนดีเนาะ คันเปลี่ยนซองหั้นได้อยู่แต่บ่รับประกันแล้วมันสลับล้อบ่ได้ แล้ว ว่าสิเปลี่ยนแล้วได้พี่น้อง <laughs> แต่ว่าบ่ทันได้เปลี่ยนเนาะเพราะว่า อ่าหนึ่งก็คือเขาบ่ได้รับประกันแล้วก็เหตุผลที่สองเนาะพอดีมาแจ้งข่าวดีพี่น้องเลย <laughs> ข่าวดีสำหรับทิพย์เด้อพี่น้องเห็นหลายคนก็เป็นห่วงมาสำหรับเรื่องรถเนาะเพราะว่าผู้หญิงขี่รถแล้วก็บ่มีความรู้เรื่องนี้หั้นนะ พอดีว่า มื้อนั้นหั้นนะก็มีแบบ เอฟ ซี เนาะที่ว่าเพิ่นเพิ่นก็ติดตามตลอดแหละสำหรับเรื่องแปลงรถของทิพย์เนาะแล้วก็เพิ่นก็ <laughs> บอกว่าบ่ให้ทิพย์เปลี่ยนยางเนาะเพราะว่ายางนี่ถ้าทิพย์อยากได้ Bridgestone นี่เพิ่นก็คือจะหามาให้เนาะเพราะว่าเพิ่นหั้นมี เอฟ ซี เนาะที่บ่ประสงค์ออกนามก็คือเพิ่นหั้นมีหมู่อยู่ในกรุงเทพและและหมู่เพิ่นนี่ก็เฮ็ดร้านขายยางโดยเฉพาะอะนะเพิ่นก็เลยแบบว่า สิหายางมาให้ทิพย์ แล้วก็ กล้องหน้ารถเนาะที่ทิพย์อยากได้ตอนนั้นหั้นนะที่ว่าสิซื้อหั้นนะ แล้วเพิ่นว่า เพิ่นหามาให้เนาะมีกล้องหน้ารถแล้วก็มีมียาง มียางรถเนาะสีตีนหั้นนะพี่น้องแล้วก็มี จอจอสำหรับเบิ่ง จอสำหรับเบิ่งกล้องหั้นแหละพี่น้องแล้วก็เบิ่งวิดีโอในรถได้เนาะอันนี้ก็คือสำหรับ สิ่งที่ทิพย์จะได้ แป้งต่อไปหรือว่าซ่อมต่อไปนั่นเองพี่น้องตอนนี้ตีนรถหรือว่ายางรถทิพย์ได้แล้วยังอยู่กรุงเทพเนาะมีแต่ว่ามื้อใดที่ทิพย์ไปฝั่งไทยก็จะได้ไปเปลี่ยน <laughs> ดีใจเนาะนี่เป็นข่าวดีที่มาแจ้งพี่น้องในนี้พี่น้องและก็สำหรับที่ เอฟ ซี แนะนำมามีตัวใดอีก มีตัวใดอีกเนาะหลายอยู่เนาะพี่น้องส่วนหลายก็เป็นคอมเมนต์คล้ายๆกันเนาะแล้วก็มี เอฟ ซี ว่าอ่าดีแล้วที่ว่าข้ามไปฝั่งไทยอะเนาะแล้วก็เขาบีคลิกก็ดีเนาะเพราะว่าหลายคนก็เขาใช้บริการได้บ่ทันแล้วก็มี เอฟ ซี ก็แนะนำให้เขาซูนเนาะคือ ทิพย์บ่ฮู้ว่าศูนย์อยู่ฝั่งไทยเป็นจั่งใดแต่ว่าถ้าศูนย์อยู่ฝั่งลาวเนาะที่ทิพย์เคยเข้าไปนี่ต้องได้เรียงคิวยาวเด้พี่น้องเพื่อสิได้ลมกับพนักงานน่ะโดนโดนบางคนน่ะโอ้ยสิว่าตอนนั้นทิพย์ว่าสิไปเปลี่ยนกระแจรถเพราะว่าทิพย์ซื้อรถมือสองมาเนาะทิพย์ย้านเจ้าของเก่าเขายังมีกระแจรถแล้วทิพย์สิไปเปลี่ยนกระแจใหม่เด้ตอนนั้นก็ว่าสิไปเปลี่ยนอยู่ศูนย์เนาะเข้าไปโดนพี่น้องเป็นชั่วโมงพู้นน่ะจึงได้ลมกับพนักงานแล้วก็อะไหล่หั้นมันต้องได้สั่งทิพย์ก็เลยแบบบ่ค่อยเข้าศูนย์เข้าเทื่อเดียวหั้นแหละพี่น้องแล้วก็สุดท้ายหั้นทิพย์มามาซื้อกระแจอยู่นอกเอาเนาะประมาณ สี่พัน ปลายกว่าบาทนี่แหละแล้วก็มาให้ร้านเขาเปลี่ยนให้ตอนนั้นหั้นนะก็เลยก็เลยแบบบ่ค่อยอยากเข้าศูนย์ปานใดแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ฝั่งไทยหั้นเป็นจั่งใดเนาะเห็นเพิ่นว่าอยู่ศูนย์หั้นชัวร์แล้วก็เอิ้นว่ารับประกันกว่าแต่ว่าทิพย์ยังบ่เคยเข้าศูนย์ทางฝั่งพู้นเด้พี่น้องเคยเข้าแต่ฝั่งลาวแต่ว่าก็เข้าเทื่อเดียวแหละแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามื้อนั้นที่เข้าไปหั้นได้ท่าหลายหั้นมันเป็นเฉพาะบางมื้อบ่หรือว่ามันเป็นทุกมื้อก็บ่จักเนาะอันนี้ทิพย์ก็หากะ <laughs> เข้าไปครั้งนั้นครั้งแรกนั่นแหละพี่น้องอันนี้ก็สำหรับเรื่องรถของทิพย์เนาะที่ได้แปลงไปแล้วถามว่าเป็นจั่งใดหลังจากได้ออกแต่ร้านมาเนาะก็ถือถือว่าตอนนี้ก็รถทิพย์ก็มาเป็นปกติแล้วมื้อนั้นนี่เว้าตามความจริงเว้าเว้าเว้าจากใจจริงเลยพี่น้องหลังจากที่ไปแปลงรถที่อยู่ลาวออกมาแล้วขับรถมันบ่คือเก่ามันโหลงเหลงโหลงเหลงพี่น้องเคยขึ้นรถถีบที่แบบเขาเอิ้นว่าเวลาบี้มันเป็นหยังเกาะมันสิแบบขี่แล้วมันสิโคลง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 แบบเดียวกันเลยรถใหญ่ที่ที่ที่ขับนะมันเป็นแบบนั้นแล้วก็อีกอย่างก็คือแบบเวลาเราปล่อยพวงมาลัยนี่ปล่อยบ่ได้เลยเดะมันเซเลยเดะปะบ่ได้เลยปกติแบบถ้ามันเป็นแบบเดี๋ยวนี้หรือว่าแต่ก่อนมันก็สิแบบเวลาเราปะพวงมาลัยมันก็ยังไปอยู่แม่นบ่มันก็ยังสื่อไปอยู่แต่อันนี้ถ้าตอนนั้นถ้าเราปะพวงมาลัยมันก็จะแหงกไปเองโดยเฉพาะเวลาเราหันซ้ายถ้าเราหันบาดหนึ่งนะมันแหงกไปเองหมดเลยจังซี้นะแล้วมันก็บ่หันกลับมาเองเนาะปกติเวลาเราเลี้ยวซ้ายแล้วเราล้อมันซื่อแล้วมันสิหันมาเองบ่แม่นบ่แต่อันนี้แบบบ่หันเลยหั้นนะอ่าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นปกติแล้วเนาะเป็นปกติแล้วขี่นิ่มแล้วยังยางบัดนี้พี่น้องยางที่มันเหียนแรงมื้อก่อนขับขึ้น <laughs> ย้านมันมันบ่ค่อยเกาะถนนปานใดเนาะแล้วก็เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ว่าโตยี่ห้อนี้แล้วแม่นยางมันอยากมืดไวเนาะที่เปลี่ยนนี่ตอนนั้นที่ซื้อรถไถปีสองพันยี่สิบเอ็ดแม่นบ่ที่เปลี่ยนเดือนหนึ่งหรือว่าเดือนมังกรมกราคมบ่ปีสองพันยี่สิบสองเนาะสำหรับยางของทิพย์นี่สี่เส้นเพราะว่าเปลี่ยนสองเทื่อเปลี่ยนเทื่อที่หนึ่งค่ะเปลี่ยนอยู่ในเมืองอยู่สะหวันนะเขต แตกอยู่ทางด่วนหั้นเดะ แตกตีนเดียวแล้วทิพย์ก็เลยแบบเปลี่ยนหมดสามหมดสี่เลยหมดห้าบ่หมดห้าตีนมั้ง แล้วก็มาเปลี่ยนอยู่วังเวียงอีกสองเส้นสองเส้นหรือเส้นหนึ่งเนาะแล้วทิพย์ก็กลับมาเปลี่ยนอยู่ vientiane อีกนะ เปลี่ยนสองเทื่อสองชุด ตอนนี้ก็คือสิแม่นต้องได้เปลี่ยนแล้วแหละตามพี่น้องว่าหั้นนะ <laughs> ก็พอดีได้มาเด้ เอฟ ซี ซื้อให้แล้วพี่น้องซื้อหันแบมเพิ่นซื้อให้ให้ทิพย์ออกครึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็เพิ่นออกสวยครึ่งหนึ่งสินะพี่น้องฮะแล้วก็มีเพิ่นว่าไฟตาไฟตาทิพย์มีปัญหาเนาะแต่ว่ามื้อวานนี้หันทิพย์ได้ไปหาดแล้วแต่ว่าหาดหันมันค่ำเลยเนาะเขาก็เลยแบบบ่บ่ทันแปลงให้นะก็เลยบ่ทันได้แปลงเทื่อน้องชายเพิ่นก็ไปเสพดนตรีน้องเคยเพิ่นบ่เก่งเรื่องซ่อมเรื่องแปลงเนาะตาเลี้ยวตาเบรกนี่ได้ตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่แล้วก็ตาเลี้ยวได้อยู่มีแต่ตาหลีบ่ได้เนาะคือว่าซั่นแหละอ่ะบัดนั้นพุ่นแหละพี่น้องจึงสิได้ไปแปลงเนาะนี่ก็สำหรับเรื่องรถของทิพย์นั่นเองพี่น้อง <laughs> ประมาณนี้เนาะพี่น้องตอนนี้ทิพย์กับทีมงานกำลังสิเตรียมโตเพื่อที่จะไปเฮ็ดกิจกรรมเนาะแล้วก็ทิพย์ก็อยากขอบคุญขอบคุณหลายๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะที่ได้แนะนำมาสำหรับการดูแลรักษารถแล้วก็มี เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ว่ามีอู่ซ่อมรถอยู่บ่อนนั้นบ่อนนี้ถ้าทิพย์ไปเนาะเพิ่นก็ซ่อมให้ฟรีเนาะหรือว่าบางคนเพิ่นก็มีพี่น้องเนาะอยากให้ทิพย์ไปซ่อมอยู่บ่หั้นราคาก็สิประหยัดแหน่ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับ เอฟ ซี ที่เป็นห่วง <laughs> ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องตอนนี้ทิพย์กับทีมงานก็สิได้เตรียมตัวเพื่อที่จะไปดอนม่วงเนาะอ่าอ่ะสำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี